แล้ว ขยับเยอะไหมนะ เอาเลยนะ
สวัสดี FC ท่อแรงดันร้านสมหวังทั่วหน้ากันครับ พาเพื่อนๆสมาชิก ติดตั้งท่อแรงดัน รุ่น 8 ออก 6 รุ่นเหล็กหมุนขวา ด้วยกันนะครับ ยังอยู่ที่บ้านหนองหัวเรืออำเภอก้าวเลี้ยวนครสวรรค์ครับ ดันน้ำขึ้นทางชันครับ งานแบบนี้ท่อแรงดันร้านสมหวังถนัดนะครับ ติดเครื่องขอสายพานแล้วครับ ท่ออยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิก FC ท่อแรงดันร้านสมหวัง ดูน้ำปลายทางด้านบนด้วยกันครับ พาเพื่อนๆสมาชิก ดูน้ำปลายทางด้วยกันนะครับออกมาประมาณนี้แรงเต็มท่อครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อแรงดันคุณภาพจะส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากคุณน้าประเสริฐ จากคุณพ่อสวิทย์บ้านหนองหัวเรือก้าวเลี้ยวนครสวรรค์ ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับ เยี่ยมครับ